ไปโฟกัสบรรยากาศของการปรับตัวในช่วงเดือนรอมฎอนของพี่น้องมุสลิม จุดหนึ่งที่มีรายงานเข้ามาก็คือที่บ้านหารอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะ ที่นั่นเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า พอรอมฎอนมาถึงพี่น้องชาวมุสลิมก็ต้องปรับตัว แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะคะ สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็งดการละหมาดร่วมกันที่มัสยิดนะคะ ติดตามเพิ่มเติมจากคุณวุฒิหมัดอาดัมนักข่าวพลเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ
ครับนี่เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับที่ ชุมชนหมู่หนึ่งมัสยิดอิสลามบ้านคูอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาตำบลบ้านหารนะครับที่มีบรรยากาศของการซื้อขายในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับซึ่งเป็น ขนมหวานบ้างโรตีบ้างนะครับที่จะไปใช้ละศีลอดกันในเดือนรอมฎอนนะครับก็เป็นไปด้วยความคึกคักและก็เรียบร้อยนะครับในการถือศีลอดของพี่น้องชาว มุสลิมที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านหารอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับและก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิดนะครับก็จะมีการใส่แมสนะครับในการที่ไปไหนมาไหนก็ตามแต่หรือจะมาขายของนะครับซึ่งมีพี่น้องเข้าเข้ามาซื้อไป ละศีลอดที่บ้านและก็ได้แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านด้วยนะครับและก็สำหรับมาตรการโควิดนะครับที่เป็นไปตามประกาศของทางสำนักจุฬาราชมนตรีและก็เป็นไปตามประกาศของทางจังหวัดสงขลานะครับที่งดให้พี่น้องมุสลิมในจังหวัดสงขลานะครับไม่ต้องละหมาดตะละเวะหรือว่าละหมาดรวมกันในช่วงกลางคืนที่มัสยิดและก็ละหมาดวันศุกร์พร้อมกันในวันศุกร์ก็หยุดเช่นกันนะครับในเดือนรอมฎอนแต่บรรยากาศของการเอื้อเฟื้อแบ่งปันบรรยากาศของคุณค่ารอมฎอนนะครับก็เป็นไปด้วย ความคึกคักและก็มากยิ่งขึ้นในเดือนรอมฎอนนะครับนี่คือเป็นบรรยากาศจากชุมชน หมู่หนึ่งตำบลบ้านหารอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาครับ
ดังนั้นรอมฎอนปีนี้ที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาจะไม่ได้เห็นภาพพี่น้องชาวมุสลิมนั้นออกไปจับจ่ายซื้ออาหารในช่วงเย็นเพื่อนำมารับประทานในช่วงละศีลอดกันอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าต้อง social distancing แล้วก็ต้องลดปริมาณการออกจากบ้านด้วยค่ะ